สบายดีเด้อทุกคนสบายดี Welcome to K9P Channel สบายดีจากวังเวียงทุกคน วันนี้มาเที่ยววังเวียงเนาะแล้วก็มากินลาบแกง ข้าวเปียกห้านนี่แซ่บเนาะ ห้านนี้ เฮือนพักอาริยา ห้านนี้เลย มากับ The Gang คือเก่า The Gang ย่างป่าเนาะ นี่ ลาบ โอ้โหโอ้คักๆเลย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อันนี้แกง โอ้ข้างใน
มามา
<coughs> มา ลาบส้มลาบอันนั้นว่ะไอรี ตำบักหุ่ง ไอ้บองไอ้บอบพาซัว
โอ้คักคัก
โอ้ ข้าวเฮา ยังบ่มาเถอะวะ
บ่แม่นที่บอกเอาคน
เอา <laughs> โอ้คักคัก ผักเนาะ
แข็งโคตร
อื้อหือ
เจ้าผมที่หัก
มึงลาบโอ้โหคักเลย ห้างนี่ดังเนาะ คนมักมากิน
แม่ร้านนี้ส่วนหลักคนลาว
คนลาวคน คักเลยทุกคนโอ้เข้ามาแล้ว thank you
เดี๋ยวขายก่อนกินเองเลย
เขากินบ่เบิดเลยนี่
ก็เอาผู้เดียวพอได้อยู่
เขากินเลยบอบด้วย
ผู้เดียวได้เลยสาวเลย สาวกันเลย
เฮ้ยเจ้าก็ว่าในคลิป บ่มี
ลืม แต่อยู่หน้าบาร์หน้าบาร์ถึงหัวเด็ก
รุ่นนี้บ่มีตัดนะ ยังซ่องอยู่นะผู้สาว
ได้ยักแก่กันด้วยหนึ่ง บ่ต้องเอามาหลายคนบ่ต้องเอา ช่วยเลย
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 คักเลย ชอบชอบ เขาชอบเขาสวย ลาบ
มาจากปิ้งหมูแล้วเนาะ
แซ่บมากเนี่ยการันตีเลย
แม่นะ
แกงสองอ่ะ
แกงจองลาบสาม
ลาบสาม
สุดยอดเลย
แม่นแล้วด้วยสัน
พี่ไปเลยลาบพี่นี่
อะไร โอ้โห คักเลยปอ ไอรีโซย โคตรแซ่บ
โคตรแซ่บ
เอาว่ะ
อยากกินผักปันแบนี่
เด้อ เฮ้ย
นี่ เอามากินผักปั่นแบ้เขาที่ใส่เอา
อ๋อ
เสือฮอตบวงขึ้นไปแล้ว
โซยไปเลย อ๋อ คักสุด
โคตรแซ่บ
แซ่บ แซ่บแฮงคนในเบิ่งเบิ่งย่อเนาะ คำใหญ่ๆขอใส่มือเนาะ อ้าไป
กินแบบบานๆ ถ้าหนึ่งแซ่บ ได้กันนะ แต่ว่า
แข่งกันครับ
แบงมัน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เอาตัวนั้นออกเลย ตัวทั้งลุม ทั้งลุมออกเลย โอ้ย
ขวดลงกันแล้วเมื่อกี้นี่ เบิร์ดไม่กินหรอก เอาขวดไปเลย
5 โมง
เออบ่กินเนี่ยเราบ่กิน
ใส่โอ้โห ครับผม
ไปเรื่อยหน่อยเดี๋ยว ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บ แซ่บกว่า
คนมาบักหลายเนาะ มีข้าวเปียก มีลาบ มีแกง ให้จนบ่ทันเนาะ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาหลาย มีงานเนี่ย หลายส่วนมือ
เป็นมีงานคอนเสิร์ตนะเมื่อวาน คนก็เลยมาเที่ยวหลาย อีกอย่างมากับทางดีเลยชั่วโมงเดียวจากเวียง ทางด่วน ตอนเลื่อน โอ้โห
เด้อ พี่น้องเลย พี่ห้องสหรัฐอเมริกาผู้ใด ถ้ากินลาบนี่คำว่ากินกับ ผักกาดที่นี่มันโมแมนเลยเลย สไตล์บ้านเฮาเลยพี่น้อง บ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละ
คักเลย
แม่น ค่อยเคยกินแล้วผักกาดหินอยู่อเมริกามันคนละ
ว่า
คนละกิน
ต่างกันเลยแม่นบ่
อืม
มันต้อง original เนาะต้องอยู่นี่
ผักสลัดก็อีกเป็นอีกกินหนึ่งอากาศเลยเนาะ แล้วก็ มันขึ้นน้ำเขตปลูกแหละอากาศ
มันขึ้นกับสภาพอากาศ
ต่าง
มันก็เลยเปลี่ยนเนาะ
เขากินทางบ้านเฮาแล้วเราไปกินทางพุ่นปุ๊บเลยนะ สัมผัสได้เรื่องต่างรสชาติต่าง หอมลาบกระต่างกินรสชาติกระต่าง
อันนี้ก็ไปอเมริกาเนี่ยตอนช่วงที่กบไปนะทุกคนเราไปเจอกันอยู่เฟสโน แต่บ่รู้จักกัน
แต่ว่าคันได้มาลาวก็ มาซิมเบิ่ง
อือฮึ
แต่ก็บ่ขี้ร้ายเพราะว่าร้านนี้แม่เราขาย อาหารลาวเด้
เออฮ้านแมรี่อยู่อั่นเท็กซัสเนาะฮ้านชื่อหยังวะ
Asian Night Asian Night
เอเชียไน
วันนี้มาเบิ่งแกงเขาสิพามาเบิ่งแกงนั่น แกงฮ้านแม่ข้อยก็เป็นต้มขมสิแหละแต่ว่ามันบ่ได้มีม้ามบ่ได้มีเครื่องในแบบนี้ได
อืม
เพราะว่าอยู่อเมริกาการฆ่างัวฆ่าควายเขาเจ้า เครื่องในเขาเจ้าทิ่มได
อืม
ทิ่ม
เขาบ่กินเลยว่ะ
จะบ่ใส่เนี่ย ได้ขอซื้อเอาขอซื้อไว้เอา
คนลาวกินเบิดทุกอย่างเนาะ
เนาะคนลาว
บ่ทิ่มจักอัน
เพียก็ยังเฮ็ด
คันนาก็มี3 นิ้วคันนา
เอา
บ่ทิ่มแล้ว
เพี ยก็มีซะบ่อยู่
มี
ก็มีเลยตัวงัว
เอาทิ่ม
เอาเออเฮา
ลาวเฮาขี้ก็บ่ทิ่มนะ
ไปขอซื้อเอาเนาะ
แต่ว่าบางรัฐอาจจะ เอามาขาย
อืม
ไส้จังซี่ คันนาเด้อแซ่บ คันนาใหญ่แต่นี่งัวผมเป็น 100 กิโล
อันนี้คักสุดอันนี้ รวมทุกอย่างเลยทุกคนเบิ่ง ม้ามนี่
คันนาของงัว
เลือด
แม่น งัวตามเพศเนาะโอ้
ไส้พู้นน่ะ
พี่ดิ
กับใบอันนักเลิศนี่ อีเลิศนี่
มันอยู่บ่อนไหน
อยู่พกมันบ่แม่นบ่
มันร้อย
อืม ครับ
มานี่พี่น้องสหรัฐอเมริกาก็จะพามาเบิ่งผักน้ำอันนี้มันผักน้ำเด้อ ผักน้ำจนอยู่ส่วนใหญ่เขาจะเห็นอยู่ทางเหนือภาคทางเหนือประเทศเรา
อืม
นี่ก็เหนือแล้วเนี่ย บางเวียนนี่ก็เหนือเฮือน
เขาจะใส่อัน
ผักอันนี้มันที่ขึ้นน้ำไหลคล้ายๆคือห้องน้ำพิสิทธิ์กับโบแมนแต่ว่า มันที่ขึ้นแบบบ่ค่อยเห็นยวนน้ำกัดยาละป่าหรอก
ผักกาดน้ำ
เขาปลูกอยู่น้ำนะนี่นะ
แมนอยู่น้ำ
แม่นผักกาดน้ำ อยู่ทางเหนือไปหลาย
กินมันก็คือผักทั่วไป รสชาติก็บ่ได้มีหยังบ่ได้มี
ใส่ข้าวเปียก
แม่นทางเหนือเขาใส่ข้าวเปียกใส่เฝอ
ใส่ ใส่ข้าวเปียกแซ่บเด้ใส่ข้าวเปียกใส่เฟอแซ่บ อันนี้แบบบ่ถ้าไปต้มนะเอาน้ำร้อนถอกใส่แล้วก็เรียบร้อยเลย
แต่ว่าลาบนี่จังได๋ก็บ่สุดเท่ากับผักกาดหินน่ะสุดๆเลยลาบบ้านเฮาเนาะเห็นแล้วกินฮอดบ้านเฮา
นี่วะ ผักอีกเหรอมันชื่อ
ผักกาดผิว
ผักกาดผิว
นี่เฮาที่คุยแบบนี้กินแบบบ้านๆเฮาอยู่อเมริกาเขาจะเฮ็ด ถ้วยไผถ้วยมันไหนเขาจะ รักษาเรื่องความสะอาดขนาด แต่ว่าบ้านเฮามันสไตล์นี้
อ่า
ต้องเข้าใจเนาะแต่ละบ่อนคือกัน อันนี้คือกันแกงคือกันแกงสดกันเลย
แกงไง รวมเลย โอ้โหคักๆเลยแซ่บๆเลย
เอาอย่างไหมเพื่อไปวะ
แซ่บจริง
เปื่อยเปื่อยดี
อืม ครับ
ลาบ
ตำยังบ่ได้ซิม
คันเราบอกมากระยาเนาะเอาบอก เขาสั่งลาบสาม เอาบอก เอาละทำได้กัน
ป่อลาบ
เอาผักไปอีกส่วนหนึ่ง
มาอีกสามเบิ้ลอีก
เอาผักไปอีกส่วนหนึ่ง
<laughs> บ่สะใจ
อยู่นี่มีแต่แบ้อยู่นี่นะ
ลาบกินแบบจุๆเลย
โอ้คนขยันอยู่ใส่กันลำบากเนาะ เนี่ยผักนะ
อืม อันนี้ครับ หม้อครัว
บอกแล้ว คนขยันอยู่ใส่กันลำบาก
กับเฝอเต็มเงี้ย
กับเฟอตัวนี้
อ๋อบ่ทันจะเอาผักกระเฟือมาให้ได้คือกัน เอาผักกาดหินผักกาดหินเอาแต่ผักกาดหินแน่ นี่สลัด กินกับที่ต่าง กับอยู่ทาง
ต่างว่ะ
ต่าง
สลัดเมกาเฮาบ่ได้กิน
ต่างกินต่างรสชาติต่าง โอ้นี่
เออนี่ผัก
นี่สิว่าเว้านี่ก่อน นะพี่น้องนะ สลัดกับต่างบ่เชื่อสังเกต ลองเชื่อลองสังเกตเบิ่งคันบ่สังเกตก็อาจจะบ่เห็นมันก็คล้ายๆกันแหละ คือเก่ากับโพยโพยสิ
อืม
สลัด บ่อื่นอะไรให้
ใช่ครับ หมักแตง
หอมล่าง
ต่าง
การม่วงต่าง
หอมลาบต่าง
ต่างเขาอยู่อเมริกาต่าง คันกินอยู่พุ่นโดนๆไปก็ลืมทางพุ่น
บัวละพากระตัง ใบใหญ่โพด ใบใหญ่ๆเลย
โอ้บัวละพานี่ใบว่าไง
ฮะ
บ่หอมบ่หอมเพราะว่าเขา
เออ
ใบกะเพราเลยมีอยู่
กะเพราบ่มีกะเพราบ่มี
กะเพรากับ
บ่มีหรอ
ใบกะเพราบ่มีอเมริกา
เอ้าร้าน
บ่บางคนคนลาวเขาปลูกเด้
เออบางบอลซื้อปลูกได้แต่แถวเขตฟลอริดา
เอาอยู่คันอยู่ห้างนั่น อันพ่อแม่เจ้าบ่มีผัดกะเพราอย่างเดียวเมนู
มีแต่ว่าใส่กัน
บุรพา
บัวละพา
บัวละพาแทน
โอ้
อืม
ปอกบักฮุ่งเทื่อละ4-5แก๊สก็เอาเลย400-500หน่วยปอกบักฮุ่ง
เฮ็ดต่ำเนี่ย
ฝากเออ
ต่อมื้อ
เออ
อ๋อ
ขายดีเด้ฮ้านพ่อแม่เรา
ขายดี ขายดี
ฮ้านดังอีหยังก็ชื่อหยังละวะ
เอเชียนไน
เอเชียนไน
ได้ไปเท็กซัสก็ไปซิมนะพี่น้องนะ
อยู่ไส เท็กซัส
คนลาวส่วนใหญ่ก็ซิฮู้แหละอยู่หั่นน่ะ อันได้ไปเท็กซัสฟอร์ตเวิร์ธไปฝากไปซิม ร้านอาหารอุดหนุนร้านอาหารพ่อแม่ค่อยได้เด้อแต่ส่วนใหญ่คนลาวบ่ค่อยไปกินหรอกเขาจะเฮ็ดกินเองเข้าใจอยู่
อืม
ส่วนหลายมีแต่คนมีคนเวียดคนแม็กคนขาว ไปกิน
คนไทย
คนไทย
อืม
เข้าเบิ่งรีวิวก่อนได้เลย5ดาว
5 ดาวเต็มเลยปะ
5ดาวแม่น5ดาวเต็ม
แซ่บ การันตี5 ดาว
ถือว่า ครอบครัวเฮ็ดแบบเดียวกันเลยว่ะจะรีเฮ็ดนำกันเลยว่ะ ไอ้เอื้อยแบบขายนำกันเลยจิ
ธุรกิจครอบ ธุรกิจครอบครัว
อืม
แต่ว่าตอนเขาเฮ็ดเวียกแล้วบ่แม่นครอบครัว
อืม
หน้าที่ไผลาว
แม่นตอนเฮ็ดเวียกบ่แม่นครอบครัว
แกงก็ครับ
ผิดก็คือหายด่า
กินเบิดแล้วเนาะทุกคน ขายดีๆ เบิดเท่าใดลี่ เบิดเท่าใด
475,000
475,000
ทั้งหมดแม่น 475,000 กีบ
เดี๋ยวจะขึ้นเงิน ดอลลาร์ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
แกงสอง
เอ้า ต้องขึ้นเงินเด้ ขึ้นเรทเงินให้เบิ่งเด้
อยู่บาท คันอยู่อเมริกากะ ห่วย บ่ได้แล้ว
<laughs> เด้ ก็มีขนมข้าวโคก อันนี้ หมากไม้ หมากมี่เนาะ อะโวคาโด เอ้า ทุกคน เจอกันคลิปหน้าเนาะ กบสิไปไส ถ้าติดตามเบิ่ง แต่เกริ่นๆ ไว้ว่าพวกเฮาสิไปล่องกงเบงเนาะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า